สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนหลวงรเก้านะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาถ่ายนกที่นี่ วันนี้ผมจะมาตามหาเจ้านกกระรางหัวขวานนะครับ ป้อนลูกนะ ก็ต้องขอบคุณพี่เอสแล้วก็พี่พุ่มนะครับที่แนะนำหมายว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง จนตอนนี้ก็มาถึงที่จอดรถเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับการเดินทางเข้ามาที่หมายนี้นะครับ ก็จริงๆก็ตั้ง จี พี เอส มาที่สวนหลวงรเก้าได้เลยครับ แล้วก็เข้าบริเวณทางด้านหลังห้าง Paradise Park จะเจอประตูห้าครับ ก็ขับตรงเข้ามาด้านใน เดี๋ยวจะเจอลานจอดรถ แล้วถัดจากลานจอดรถครับ เข้ามาลึกอีกนิดนึงจะเจอสนามเด็กเล่น หมายของนกกระรางหัวขวานตัวเนี้ยอยู่บริเวณสนามเด็กเล่นตรงนั้นเลยครับ ก็เดินทางไม่ยาก แล้วก็จากจุดจอดรถเนี่ยมาที่หมาย เดินไม่น่าเกิน ห้า นาทีครับระยะทางสั้นๆง่ายๆ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหมายที่ตอนนี้น่าจะฮอตฮิตมากๆ ทั้งความสะดวกสบายนะครับ ความใกล้ของนก แล้วที่สำคัญคือนกไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้น น้องก็จะบินเข้าบินออกกันแบบให้ถ่ายกันจะๆเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจก็ลองมาดูครับ สวนหลวงรเก้ากำลังหัวขวานป้อนลูก
ก็ ต้องบอกว่าวันนี้ครับที่มาสวนหลวงรเก้าเป็นครั้งแรก เพื่อมาถ่ายเจ้านกกระรางหัวขวานก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะมากับเจ้าเลนส์ Sigma สามร้อย หกร้อย ตัวนี้นะครับ เอฟ สี่ DG OS Sports แล้วก็ Sony A1 นะครับ Original ตัวนี้ แล้วก็ใส่การ์ด AngelBird CF Express นะครับ เอ วี Pro Type A สามร้อยสามสิบ กิกะไบต์ ตัวนี้รัวสบายๆไม่มีปัญหาจับกล้องรู้สึกว่าร้อนอุ่นนะครับแต่ว่าการ์ดก็ยังใช้งานได้ปกติรัวได้ไม่มีประเด็นนะ แล้วก็ตัวนี้ครับหัวบอล เฮปิ เค เอฟ หกศูนย์สองนะครับเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อความแข็งแรงมั่นคงเนาะแล้วก็ขาตั้งครับตัวเดิม YC Onion ตัวนี้ Pineta Pro นะครับโอ้ยมาอีกแล้ว ก็ถือว่านก บินค่อนข้างบ่อยครับแต่เท่าที่รู้เห็นเขาบอกว่าเป็น ตัวเมียบินป้อนอยู่ตัวเดียว ไม่รู้ว่าตัวผู้หายไปไหน นะครับ ก็ปกติครับ เอ วัน อ่ะถ่ายได้ สามสิบ เฟรม per sec เนาะแต่ว่าพอประกบกับ Sigma จะเหลือ สิบห้า เฟรม per sec ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า สิบห้า เฟรม per sec ถ่ายเจ้ากระรางหัวขวานบินป้อนซึ่งค่อนข้างไวเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องการตั้งค่าครับการเซตค่ากล้อง วันนี้ผมตั้งค่ากลางๆเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้แดดจัดแต่มันก็ไม่ได้ครึ้มมากผมก็เลยตั้งไว้ที่ ไอ เอส โอ เอ่อ ไอ เอส โอ เป็นออโต้นะครับ Shutter Speed เนี่ยอยู่ที่หนึ่งส่วน สามพันสองร้อย วินาที เอฟ สี่ กว้างสุดเนาะแล้วก็ ไอ เอส โอ ก็ให้วิ่งให้วิ่งเข้าไปอย่างตอนนี้นะครับถ้าเช็คนะตอนนี้นะครับ สามพันสองร้อย เอฟ สี่ ไอ เอส โอ วิ่งอยู่ประมาณ สองพัน หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดใช้ได้ แล้วก็การมาถ่ายนก อยากจะบอกว่า ลองเลือก background ดีๆครับ เพราะว่า background ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเหมือนกันเนาะทำให้นกมันดูโดดเด่นขึ้นมา บางมุมที่เราถ่ายได้อาจจะนกสวยจริง แต่ว่า เจ้าตัว background มันขาวโพลนเลยมันดูไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้ภาพดูขาด อรรถรสเข้าไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราหา background นะครับสีเขียวๆใบไม้ bokeh หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ภาพดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็เรื่องการถ่ายย้อนแสง มันก็ทำให้นกมืดลงเพราะว่ากล้องจะโดนหลอก อันนี้ก็เป็นเป็น basic อยู่แล้วเนาะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว นะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆ เมื่อเช้าเจอพี่ๆหลาย ๆ คนเลยครับ ที่เขามาถ่ายนกเหมือนกันแล้วต่างคนก็ต่างยืนคนละมุมแล้วเราก็ช่วยกันดูเฮ้ยจังหวะนี้นกมาแล้ว นกบินเข้าแล้วบินออกแล้วเราก็จะตะโกนบอกกัน แต่ก็ไม่ได้โอ้ยเอะอะมาเทิงโวยวายอะไรขนาดนั้น เราก็จะบอกกันคุยกันนะว่านกมาแล้วประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเราก็ตามดูช่วยกันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นมิตรภาพน่ารักน่ารักแล้วก็สนุกสนุกของการถ่ายนกเลยทีเดียวครับ ทุกคนคือน่ารักมากๆเลย อันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ การถ่ายนกเมื่อเช้าต้องบอกว่าช่วงแรกที่ผมมามีเจ้าหน้าที่มาตัดกิ่งนู่นนี่นั่นคนเยอะมากนกรู้สึกเหมือนบินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็กลับไปเอารถออกไปรถคันใหญ่ๆที่ขนขยะขนใบไม้ออกไปปุ๊บนกก็เริ่มบินถี่ทีนี้บินแบบห้านาทีสิบนาทีบินห้านาทีสิบนาทีบินแบบบินเยอะมากนะครับบินหลายสิบรอบเข้าออก แล้วก็ลงหาใกล้ๆก็มีนะครับหาเหยื่อใกล้ๆแล้วก็บินกลับเข้ามาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การบินเข้าออกของนกนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้บ่ายๆมันเปลี่ยนทิศทางการเข้ารอบ รังเลยครับ ตอนแรกมาเข้าฝั่งขวา ช่วงต่อมาเข้าข้างหน้า แล้วก็ช่วงต่อมาเข้าข้างหลัง นะครับ อีกช่วงหนึ่งไปเข้าจากฝั่งซ้าย อย่างตอนนี้ไปเข้าจากฝั่งซ้ายละ ครับ เข้าจากฝั่งซ้ายแล้วก็การบินเข้าบินออกแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน บางจังหวะ มาพักก่อนแล้วค่อยเข้านะครับ บางจังหวะบินตรงเข้าไปเลย บางจังหวะตรงเข้าไปออกมาแล้วก็พักแล้วค่อยบินออกไป อันนี้คือแล้วแต่จังหวะมากๆ แล้วก็ทิศทางก็แบบ หลากหลาย ใครจะมาก็ ลองดูดีๆนะครับ ลองลองสังเกตทิศทางดู เพราะว่ามันจะบินรูทเดิมเนี่ยซ้ำๆหลายๆรอบก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนนะ เพราะนั้นก็ต้องลองดูว่าเออเราอยากได้มุมประมาณนี้หน้าตรงหันข้างบินออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีจังหวะให้เราเล่นได้ลองดูครับ อันนี้คือหนึ่งข้อแนะนำก็อันนี้ให้เห็นนะว่ารังอยู่ประมาณนี้ นะครับรังอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นกบินมาจากทางนี้เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ รอจังหวะบินเข้าหน้าตรงนะครับ แล้วก็คิดว่าดูตามเวลาแล้วเนี่ยเหลือได้อีกไม่กี่ช็อตละ เดี๋ยวก็ต้อง กลับละนะครับ สำหรับใครที่จะมาเนาะแนะนำว่าช่วงเช้านกออกดีกว่า นะครับ เท่าที่รู้สึกนะ ช่วงบ่ายมานี่คือทิ้งช่วงพอสมควรเลย ช่วงครึ่งเช้าจะจะบินเยอะกว่าบินถี่กว่า ก็ สรุปครับ ตอนนี้ถ่ายกะรางหัวขวานเสร็จแล้ว ก็ เท่าที่รู้สึกเนาะถือว่าวันนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งเลยในการมาถ่ายเจ้ากะรางหัวขวานป้อน ซึ่งปกตินกโดยทั่วไปครับจะมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเนาะที่คอยช่วยกันป้อนลูก แต่ว่า อันเนี้ยจะเป็นน่าจะเป็นตัวเมียอย่างเดียวที่คอยบินเข้าบินออกเพื่อเพื่อป้อนลูกเนาะ แล้วก็เท่าที่เข้าใจพี่ๆเขาบอกว่าในรังน่าจะมีหลายตัวอยู่ เพราะว่าบินถี่มากๆ โดยเฉพาะช่วงเช้า แบบห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยบินเข้าบินออกตลอด พอช่วงบ่ายก็ทิ้งช่วงนิดนึงเนาะเรื่องการตั้งค่ากล้องก็บอกไปแล้วครับว่าผมตั้งประมาณไหนยังไงบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมเอามาวันนี้เนาะนอกจากเซต เอ วัน กับ Sigma สามร้อย หกร้อย ก็จะมีเจ้าตัว เอ เก้า Mark สาม กับ สามร้อย จี เอ็ม วันนี้ไม่ได้ต่อ ที ซี นะครับ ก็ลองเพียวๆเลยที่ สามร้อย สองจุดแปด เพราะว่าเป็นหมายที่ค่อนข้างใกล้ นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างก็ ถ้าเทียบที่ระยะ สามร้อย ของ Sigma กับ สามร้อย ของ Sony เนาะ อ่ะก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าเรื่องเลนส์ prime อ่ะมันทำคุณภาพได้สุดกว่าอยู่ละนะครับ แต่ว่า สามร้อย หกร้อย Sigma ก็มีเรื่องข้อได้เปรียบคือเราสามารถยืดหยุ่นในการ ปรับซูมเข้าซูมออกได้ ข้อหนึ่งที่เสียดายนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเจ้าตัว Sigma ตัวนี้ครับทำเป็น Parfocal นะ มันจะดีมากๆเลยมันจะช่วยให้การถ่ายนกง่ายขึ้นอีกเยอะนะครับ Parfocal ก็คือการที่ ถ้าเราล็อกโฟกัสเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะซูมไปที่ระยะไหนโฟกัสจะไม่เปลี่ยน นะครับตัวนี้มันเปลี่ยนเราต้อง refocus ใหม่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้สำหรับหลายๆคนที่ถนัดกับ Parfocal นะครับผมไม่แน่ใจมีเลนส์ตัวไหนมีบ้างเนาะแต่ว่าตัวนี้ต้อง refocus ใหม่ตลอดนะครับก็ลองดูแต่ว่าข้อดีคือเขาโฟกัสไวแหละแตะปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองดูนะ เอ่อก็ภาพที่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ กับเลนส์ค่าตัวราคา สองแสน กว่าบาทนะครับระหว่าง Sigma สามร้อย หกร้อย F สี่ กับ Sony เอฟ อี สามร้อย เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม เนาะมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ นะความอเนกประสงค์การใช้งานราคานู่นนี่หลายสิ่งหลายอย่างมันมัน มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ก็ลองดูแล้วกันว่าคุณน่าจะเป็นเป้าหมายของกลุ่มไหน หรือว่าใครอยากได้รายละเอียดข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เอามาใช้งานอีกก็จะ เอ่อเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปพอด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ๋อแล้วก็อย่าลืมครับถ้าใครหาซื้อเนาะอุปกรณ์ถ่ายรูปนะครับสตรีมมิ่งไลฟ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกระป๋องกระเป๋าคาต้องคา accessory ต่างๆ เรื่องการถ่ายภาพ ก็ลองแวะเข้าไปดูได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูมคาเมร่า ดอท เน็ต นะครับหรือว่าร้านกล้องสีชมพูทั้ง แปด สาขานั่นเอง ฝากไว้ด้วยครับ